สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักของอโกนิมานะคะ อโกนิมาหรือแก้วกาญจนานะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของสีสัน ก็ทรงพุ่มนะคะ เป็นไม้มงคล ที่ทุกคนกำลังหามาปลูกกันนะคะ สำหรับที่เพื่อนๆที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะคะ ควรมีไว้ สำหรับบ้านนะคะ เพื่อเป็นไม้มงคลสำหรับบ้านนะคะ สำหรับอโกนิมาตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าเงินเงินเงินค่ะ เป็นชื่อมงคลนะคะ ลำต้นของเขานะคะลำต้นจะเป็นสีขาวนะคะ ริ้วใบนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ริ้วใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนริ้วตรงกลางนะคะ จะเป็นสีเขียวปนสีเงินนะคะ นี่ค่ะ ปนสีเงินนะคะ ค่ะ เป็นลักษณะใบยาวริ้วนะคะ นี่ค่ะ คืออโกนิมานะคะ น่าเลี้ยงดูอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับสายพันธุ์อโกนิมาตัวนี้นะคะ ซึ่งอโกนิมาก็มีสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์นะคะ สำหรับวัสดุปลูกของอโกนิมานะคะ อโกนิมา เขาจะชอบดินที่ร่วนซุยนะคะนะคะ มีระบบการถ่ายน้ำมาถ่ายเทของน้ำได้ดีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบอน้ำที่ชื้นแฉะนะคะ เพราะอาจจะทำให้รากเน่ารากเน่านะคะ ส่วนประกอบของการปลูกก็จะมี มะพร้าวสับนะคะ ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินก้ามปูผสมกับ ขี้เถ้าแกลบนะคะ นี่ค่ะ อัตราคือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ส่วนการให้ปุ๋ยนะคะ ให้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะคะ สองถึงสาม เดือนต่อครั้งนะคะ นี่ค่ะ สำหรับศัตรูของอโกนิมาก็คือเพี้ยแป้งนะคะ เมื่อเวลาเกิดเพี้ยแป้งปุ๊บเราก็ต้องหา ยามาพ่นนะคะ แล้วก็คือตัวมดนะคะ มดที่อยู่ในกระถางนะคะ เพื่อนๆต้องดูนะคะ เพราะว่ามดก็คือตัวที่เป็นพาหะ นำเพี้ยแป้งมาให้ของอโกนิมาค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือหอยทากนะคะ หอยทากก็จะมากัดกินต้นของอโกนิมาและใบนะคะ เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ หอยทากด้วยนะคะ ก็หาวิธีจำกัด จำกัดหอยทากด้วยนะคะสำหรับอโกนิมานี่ค่ะศัตรูเขาก็คือ เนี่ยค่ะเพี้ยแป้งหอยทากนะคะ อาจจะทำให้ รากเน่าได้นะคะ สำหรับสายพันธุ์ของอโกนิมานะคะอโกนิมาเป็นไม้ที่ชอบแสงรำไรนะคะ อยู่ได้ใต้ร่มไม้ก็ได้นะคะ หรือใต้อาคารนะคะ อาคารจะต้องมีแสง สว่างเข้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนการพรางหรืออยู่ใต้แสลมนะคะ ก็ประมาณแสงแดดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอโกนิมานี้ไม่ชอบน้ำนะคะ ไม่ชอบน้ำท่วมขังนะคะ วิธีรดน้ำต่อวันนะคะ สองสาม ครั้งต่อวัน ส่วนฤดูฝนนะคะ เราก็ต้องดูนะคะ ฤดูฝนก็จะอย่าให้ให้วัสดุปลูกชื้นแฉะนะคะ ส่วนฤดูร้อนเราก็ดูตรงวัสดุปลูกของเรานะคะ มีความชื้นไหม ถ้ามีความชื้นอยู่ก็ ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบความชื้นแฉะ แต่ถ้าเกิดวัสดุปลูกที่เราใช้นะคะ แห้งนะคะ เราก็ต้องสามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ นี่ค่ะคืออโกนิมานะคะ เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ สำหรับสายพันธุ์วันนี้ก็คือเงินเงินเงินนะคะ ผู้ที่มีต้นไม้ของอโกนิมาอยู่ในมือแล้วไม่รู้จักชื่อนะคะ ตัวนี้คือเงินเงินเงินนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็คือการแยกหน่อนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะ ก็คือเขาจะ แตกหน่อออกมาเนี่ยค่ะ เราสามารถตัดแล้วก็ไปชำได้นะคะ แต่ต้องรอให้เขา ต้นต้นนี้เขาต้องสูงนะคะ ต้องสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ คือก่อนที่เราจะตัดก็คือประมาณสักห้าใบนะคะ ความสูงของเขาออกมาแล้วนับนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็ตัดตรงช่วงนี้นะคะ ถ้าเขามีรากติดมาด้วยก็ดีนะคะ เป็นข้อตรงนี้นะคะ เป็นข้อตรงลำต้นนะคะ เราสามารถเอาไปชำ ได้อีกอ่าประมาณสัก คือเราต้องเอาไปอยู่ในถุงอบนะคะ ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีรากนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาลงในวัสดุปลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ นะคะ ต้นไม้ที่เราชื่นชอบนะคะ ลองหามาปลูกดูนะคะสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะคะ ทำเวลาว่างให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ